ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านสู่เรื่องเล่าลี้ลับที่เกี่ยวพันกับความศักดิ์สิทธิ์และคำสาปแห่งนครวัด โบราณสถานอันยิ่งใหญ่ที่ตั้งตระหง่านในดินแดนกัมพูชา เรื่องราวที่เราจะนำมาถ่ายทอดในวันนี้มิได้มีเพียงความน่าสะพรึงกลัวของภัยธรรมชาติ แต่ยังเชื่อมโยงไปถึงความเชื่อและตำนานอันศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน นครวัดมหาปราสาทหินทรายที่สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง และได้รับการยกย่องว่าเป็นสิ่งก่อสร้างทางศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง ความงามอันเป็นอมตะและความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมแห่งนี้ ทำให้ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมาชื่นชมมิขาดสาย แต่เบื้องหลังความงดงามนั้น กลับซ่อนเร้นไว้ด้วยความเชื่อเกี่ยวกับคำสาปที่กล่าวขานกันมานับร้อยปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสาปที่ถูกกล่าวขานถึงมากที่สุดคือ คำสาปแห่งพระเจ้าสุริยวรมันที่เจ็ด ตามตำนานเล่าขาน พระเจ้าสุริยวรมันที่เจ็ด กษัตริย์ผู้ทรงอานุภาพแห่งอาณาจักรขอม ได้ทรงสร้างนครธม ซึ่งเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ที่อยู่ไม่ไกลจากนครวัด ว่ากันว่านครวัดถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าในศาสนาฮินดู นานวันเข้า ความเชื่อเกี่ยวกับคำสาปของพระองค์ก็อย่างรากลึกในจิตใจของผู้คน บ้างก็ว่าหากผู้ใดคิดมิบังควรหรือกระทำการลบหลู่ต่อนครวัด จะต้องประสบเคราะห์กรรมนานาประการ และแล้วในวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ปราสาทนครวัดอันศักดิ์สิทธิ์ ก็เกิดเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวขึ้น ท้องฟ้าที่เคยสดใส กลับกลายเป็นมืดครึ้ม เมฆฝนก่อตัวอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงคำรามของฟ้าร้องที่ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ทันใดนั้นเองสายฟ้าอันทรงพลังก็ได้ผ่าลงมายังบริเวณปราสาทอย่างรุนแรง ในขณะนั้นมีชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งกำลังประกอบพิธีบวงสรวงตามความเชื่อ เหตุการณ์ฟ้าผ่าครั้งนั้นทำให้เกิดความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง มีผู้เสียชีวิตณที่เกิดเหตุถึงสามราย และผู้บาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก เสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัวดังระงมไปทั่วบริเวณ ข่าวการเสียชีวิตและการบาดเจ็บจากเหตุการณ์ฟ้าผ่าครั้งนี้ ได้สร้างความตกตะลึงและเสียใจให้กับผู้คนทั้งในกัมพูชาและทั่วโลก หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นเพียงอุบัติภัยทางธรรมชาติ หรือมีสิ่งเร้นลับอื่นใดซ่อนอยู่เบื้องหลัง ในหมู่ชาวกัมพูชาเองได้เกิดกระแสความเชื่อที่น่าขนลุก บ้างก็เชื่อมโยงเหตุการณ์ฟ้าผ่าอันน่าสลดใจนี้ กับพิธีถอนคำสาปที่เคยมีขึ้นก่อนหน้านี้ พวกเขาเชื่อว่า การกระทำใดๆที่เกี่ยวข้องกับการลบล้างอำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในนครวัด อาจนำมาซึ่งความพิโรธของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น และเหตุการณ์ฟ้าผ่าครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณเตือน หรือการลงโทษจากพลังอำนาจที่มองไม่เห็น ถึงแม้ว่าทางการกัมพูชาจะยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นอย่างเป็นทางการ ถึงสาเหตุของเหตุการณ์ฟ้าผ่า แต่ความเชื่อเกี่ยวกับคำสาปแห่งนครวัดก็ยิ่งทวีความเข้มข้นในจิตใจของผู้คน เรื่องราวของฟ้าผ่าในครั้งนี้จึงมิได้เป็นเพียงข่าวอุบัติเหตุ แต่กลับกลายเป็นปริศนาที่เชื่อมโยงกับความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ และอำนาจเร้นลับที่ปกป้องโบราณสถานอันเก่าแก่นี้ เหตุการณ์ฟ้าผ่านครวัดในครั้งนี้ จึงเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้เราตระหนักถึงพลังของธรรมชาติและในขณะเดียวกัน ก็กระตุ้นให้เราใคร่ครวญถึงความเชื่อและตำนานที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน บางทีความระบุในข้อความสาปแช่งว่า ถ้าผู้ยิ่งใหญ่คนใดบังคับเอาไปเป็นทาส ให้ผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นไปเสวยทุกขเวทนา ในปัญจนันตริกนรกโพ้นตลอดกาล อันยาวนานเทิน เหตุการณ์ฟ้าผ่านครวัดในครั้งนั้น จึงเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้เราตระหนักถึงพลังของธรรมชาติและในขณะเดียวกัน ก็กระตุ้นให้เราใคร่ครวญถึงความเชื่อและตำนานที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน บางทีความเร้นลับของนครวัดอาจยังคงซ่อนงำอยู่ภายใต้เงามืดของอดีตกาล รอคอยวันที่ความจริงจะถูกเปิดเผย หรือบางทีมันอาจเป็นสิ่งที่มนุษย์อย่างเราไม่อาจหยั่งถึงได้เลยก็เป็นได้ มีรายงานข่าวเหตุการณ์ฟ้าผ่าที่ปราสาทนครวัดจังหวัดเสียมราฐประเทศกัมพูชา เมื่อวันนี้ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา จากรายงานเบื้องต้นทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม ราย และบาดเจ็บอีกนับสิบรายผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชา ที่กำลังประกอบพิธีบวงสรวงอยู่บนปราสาทในขณะนั้น ไม่มีรายงานนักท่องเที่ยวชาวไทยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้สร้างความตกใจและเสียใจให้กับหลายฝ่าย ทั้งในกัมพูชาและผู้ที่ให้ความสนใจในโบราณสถานแห่งนี้ มีกระแสข่าวในหมู่ชาวกัมพูชาที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ฟ้าผ่ากับการทำพิธีถอนคำสาปก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันถึงสาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขณะนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายของตัวปราสาทนครวัดอย่างชัดเจน แต่คาดว่าทางการกัมพูชาอาจมีการตรวจสอบระบบป้องกันฟ้าผ่าของสถานที่เพื่อความปลอดภัยในอนาคต ตามตำนานความเชื่อของหลายวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในศาสนาฮินดูและศาสนาพราหมณ์ สายฟ้าถือเป็นอาวุธของพระอินทร์ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสายฟ้า ฟ้าร้อง พายุฝน และสงคราม พระองค์ทรงใช้วัชระซึ่งเป็นสายฟ้าเป็นอาวุธในการปราบปรามสิ่งชั่วร้าย และรักษาความสงบเรียบร้อยของจักรวาล ดังนั้นความเชื่อเกี่ยวกับความหมายของการถูกฟ้าผ่าจึงมีความหลากหลายและซับซ้อน ขึ้นอยู่กับบริบททางวัฒนธรรมและความเชื่อส่วนบุคคล อย่างไรก็ตามโดยทั่วไปแล้ว สามารถแบ่งความหมายของการถูกฟ้าผ่าได้ดังนี้ ในแง่ลบหรือลางร้าย หนึ่ง การลงโทษจากเทพเจ้า ในบางความเชื่อการถูกฟ้าผ่าอาจถูกมองว่าเป็นการลงโทษจากพระอินทร์หรือเทพเจ้าองค์อื่นๆ สำหรับความผิดบาปการกระทำที่ไม่เหมาะสม หรือการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สอง ความโชคร้ายและหายนะ การถูกฟ้าผ่าอาจถูกตีความว่าเป็นลางร้ายที่บ่งบอกถึงความโชคร้ายความหายนะ หรือภัยพิบัติที่จะตามมาในชีวิต สาม ความไม่เป็นมงคล ในบางสังคมการเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากฟ้าผ่าถือเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคล และอาจส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงหรือสถานะทางสังคมของครอบครัวผู้เคราะห์ร้าย สิ่งสำคัญที่ควรตระหนักคือความเชื่อเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของตำนานและวัฒนธรรม ซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นและยุคสมัย ในทางวิทยาศาสตร์การถูกฟ้าผ่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากการปลดปล่อยประจุไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศ และไม่ได้มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการลงโทษหรือการประทานพรจากเทพเจ้า ดังนั้นหากใครถูกฟ้าผ่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการได้รับการรักษาทางการแพทย์อย่างทันท่วงที ส่วนความเชื่อและความหมายทางจิตวิญญาณนั้น เป็นเรื่องส่วนบุคคล และขึ้นอยู่กับภูมิหลังทางวัฒนธรรมของแต่ละคน สรุปได้ว่าตามตำนานความเชื่อเกี่ยวกับพระอินทร์ การถูกฟ้าผ่าอาจถูกตีความได้ทั้งในแง่ลบ การลงโทษ ความโชคร้าย ตามตำนานความเชื่อ หากเกิดฟ้าผ่าบริเวณสิ่งปลูกสร้างที่ศักดิ์สิทธิ์ เช่น เจดีย์ วัด หรือสถานที่เก่าแก่ มักถูกตีความหมายไปในทางที่ไม่ดีนัก โดยมีนัยยะที่แตกต่างกันไปในแต่ละวัฒนธรรม และความเชื่อท้องถิ่นดังนี้ ในแง่ลบหรือลางร้าย หนึ่ง ความไม่พอใจของเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การที่สายฟ้าซึ่งเป็นอาวุธของเทพเจ้า เช่นพระอินทร์ ฟาดลงมายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อาจถูกมองว่าเป็นการแสดงความไม่พอใจความกริ้ว หรือการลงโทษจากเทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณสถานที่นั้น อาจเป็นผลมาจากการที่ผู้คนละเลยการบูชาปฏิบัติไม่ถูกต้องตามธรรมเนียม หรือมีสิ่งไม่บริสุทธิ์เกิดขึ้นในบริเวณนั้น สอง ลางบอกเหตุร้าย เหตุการณ์ฟ้าผ่าอาจถูกตีความว่าเป็นลางร้ายที่บ่งบอกถึงภัยพิบัติ ความเสื่อมถอยหรือเหตุการณ์ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับวัดชุมชน หรืออาณาจักรโดยรวม สาม ความไม่เป็นสิริมงคล สถานที่ที่ถูกฟ้าผ่าอาจถูกมองว่าเป็นสถานที่ไม่เป็นสิริมงคล ถูกต้องคำสาป หรือมีพลังงานด้านลบทำให้ผู้คนหวาดกลัวและหลีกเลี่ยง สี่ การทำลายพลังศักดิ์สิทธิ์ ในบางความเชื่อ ฟ้าผ่าอาจถูกมองว่าเป็นการพยายามทำลายหรือลดทอน พลังอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องสถานที่นั้นอยู่ ในแง่ของการเตือน หนึ่ง การตักเตือนให้ปรับปรุง ฟ้าผ่าอาจถูกตีความว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนให้ผู้คนในชุมชน หรือผู้ดูแลรักษาสถานที่นั้นๆตระหนักถึงความผิดพลาด หรือสิ่งที่กำลังจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสีย และให้เร่งปรับปรุงแก้ไข สอง การชี้ให้เห็นถึงความไม่สมดุล เหตุการณ์ฟ้าผ่าอาจถูกมองว่าเป็นการแสดงถึงความไม่สมดุลของพลังงานในบริเวณนั้น และเรียกร้องให้มีการทำพิธีหรือการปรับเปลี่ยนเพื่อคืนความสมดุล ความเชื่อที่แตกต่าง หนึ่ง การแสดงพลังอำนาจในบางกรณีที่พบได้ยาก การที่ฟ้าผ่าลงมายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อาจถูกตีความว่าเป็นการแสดงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของเทพเจ้า หรือเป็นการเน้นย้ำถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นั้น สอง การชำระล้าง บางความเชื่ออาจมองว่าฟ้าผ่าเป็นการชำระล้างสิ่งที่ไม่ดี ที่กำลังเกิดขึ้นหรือพลังงานด้านลบออกจากสถานที่นั้น ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หรือโบราณคดีที่ยืนยันอย่างชัดเจน ถึงการมีอยู่ของคำสาปนครวัด ในลักษณะที่เป็นคำสาปที่ถูกสาปแช่งไว้อย่างเป็นทางการ แต่ก็มีความเชื่อและตำนานที่เกี่ยวข้องกับนครวัดสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งอาจถูกตีความว่าเป็นเสมือนคำสาปในทางจิตวิทยาและวัฒนธรรมได้ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคำสาปนครวัดตามความเชื่อ ความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ นครวัดถูกสร้างขึ้นด้วยความอุตสาหะและความศรัทธาอย่างยิ่งยวด เป็นศาสนสถานที่มีความสำคัญทางจิตใจและวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง การกระทำใดๆที่ไม่เคารพหรือไม่เหมาะสมต่อสถานที่แห่งนี้ อาจถูกมองว่าเป็นการลบหลู่และนำมาซึ่งสิ่งไม่ดี ตำนานและความเชื่อท้องถิ่น อาจมีตำนานหรือความเชื่อท้องถิ่นที่เล่าต่อกันมาเกี่ยวกับการลงโทษผู้ที่กระทำการไม่เหมาะสมต่อนครวัด ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปก็อาจกลายเป็นความเชื่อที่ฝังรากลึก เหตุการณ์ไม่คาดฝัน เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นบริเวณนครวัดเช่นอุบัติเหตุภัยธรรมชาติหรือความสูญเสีย ก็อาจถูกนำไปเชื่อมโยงกับความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ และถูกตีความว่าเป็นผลจากการกระทำที่ไม่เหมาะสมหรือเป็นคำสาปในทางอ้อม กรณีเหตุการณ์ฟ้าผ่า เหตุการณ์ฟ้าผ่าที่ปราสาทนครวัดเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ถูกนำไปเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องคำสาปอย่างกว้างขวางในหมู่ชาวกัมพูชาและผู้ที่สนใจ หลายคนเชื่อว่าเป็นผลมาจากการทำพิธีถอนคำสาปก่อนหน้านี้
បរិធីមិសូរិ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความเชื่อเรื่องอาถรรพ์และพลังงานที่เกี่ยวข้องกับนครวัดยังคงมีอิทธิพลอยู่
ព្រះ ចាំ អមហើយជើញយាត្រាជូនពេលហើយណាជើញអ្នកទាំងហងអស់ទាំងជំងឺឈឺកឈឺទ្រូងគ្រោះកាចអ្នកកាន់យកទៅផងឲ្យជាស្បើយមាត់ម៉ង។